กาลครั้งหนึ่งนานมาณมหาสมุทรใหญ่ อันไร้จุดเริ่มและจุดจบ ท่ามกลางพิภพกับนภา เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมี พลังซึ่งสรรสร้างจักรวาลทั้งแปดทิศ มาเนรมิตเมืองแก้วเสกให้เพลิดแพรวณบัดนี้
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ การแสดงจากน้องอมยิ้มนะคะ